กันนะคะว่าท่านที่เกิดวันที่ 25 ในช่วงนี้เจ้าชะตาชีวิตจะเป็นยังไงนะคะ ช่วง 3-4 วันข้างหน้านี้นะคะ ท่านที่เกิดวันที่ 25 นี้นะคะ เป็นคนค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบ คิดในเรื่องเงินอยู่นะคะ หวังในเรื่องเงินอยู่ก็ส่วนมากก็คือจะสมหวังนะคะ ถ้าหวังในเรื่องเงินอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกังวลใจเป็นพิเศษ ถ้าด้านความรักนะคะ ท่านที่เกิดวันที่ 25 ก็คือมักจะมีปากเสียงมีปัญหาในด้านของความรักอยู่ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคะ ลูกน้องและบริวารส่วนมากก็คือ ยังให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ก็คือว่าพึ่งได้อยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่ส่วนมากจะกังวลใจในเรื่องของการเงิน คิดหนักเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ช่วงนี้ ท่านก็จะได้รับความช่วยเหลือ จากเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะมีที่ปรึกษาเรื่องการเงินของท่านนะคะ ช่วงนี้ก็คือว่าถ้าท่านกังวลใจเรื่องเงินอยู่ หรืออาจจะหวังไปเกี่ยวกับ การกู้ยืมเงินนะคะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าได้นะคะ แต่ดอกเบี้ยค่อนข้างแพงหน่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้อดทนให้สู้เข้าไว้ในช่วงนี้นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ โชคลาภทางด้านการเสี่ยงไม่แนะนำนะคะในช่วงนี้นะ